นี้ ยังไม่เคยได้รับการพัฒนานะครับ หลายสิบปีครับ ตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อ ปู่ย่าตายายของเจ้าของเลยนะครับ ไม้ใหญ่มากครับผม สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากเรียลตี้วันนะครับ by บายไลท์ วันนี้เราจะพามารีวิว ที่ดิน ติดถนนเขาขาดนะครับ อ่าวเขาขาด เป็นที่ดินบนเขา พื้นที่ทั้งหมด 12 ไร่ ข้างๆกันก็มีโรงแรมนะครับ เป็นทำเลอ่าวเขาขาดนะครับ ที่ดินเข้าซอยจากถนนไปประมาณสัก300 เมตร เดี๋ยวไงจะรีวิวให้ดู เส้นถนนหลักก่อนเข้าที่ดินนะครับ ถนนหลักนี้ติดทะเลเลยนะครับ เป็นเขื่อนปูน ตอนนี้ถนนยังเป็นถนน โรยหินนะครับ ไฟ3เฟสมีแล้ว ไฟ ครับผมเดินเข้ามาประมาณสัก100 กว่าเมตร ถนนเริ่มเป็นคอนกรีตนะครับ ถ้าเกิดเคลียร์ลิ่งรถก็จะสวนกันได้นะครับ มีไฟฟ้า มีท่อระบายน้ำแล้วนะครับ นี่คือถนนทางเข้าออกนะครับ รถวิ่งเข้ามาถึงที่ดินได้เลยนะครับ ข้างที่ดินติดกับ รีสอร์ทพูลวิลล่าของชาวต่างชาตินะครับ ยังไม่เคยมีการพัฒนามาหลายสิบปีแล้วครับ เป็นที่ดินเก่าแก่ อันนี้ลำรางเก่านะครับ หน้าฝนจะมีน้ำไหลผ่าน ตอนนี้เจ้าของดำเนินการ ทำรังวัด ทำออกโฉนดนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ไม้ใหญ่เยอะ ถ้าเคลิ่งจะสามารถเห็น ซีวิวนะครับ ของอ่าวเขาขาด ไม้ใหญ่พันไม้มากมายนะครับ ที่ดินเนินเขา ติด กับจุดชมวิวแปลงนี้ ยังไม่เคยได้รับการพัฒนานะครับ หลายสิบปีครับ ตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อของเจ้าของเลยนะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าของดำเนินการ จะทำเรื่องรังวัด มีนัดกำหนดการกันแล้วนะครับ ไม่น่าจะเกินสัก2 เดือน รอฝนหยุดนิดนึง มาดูความอุดมสมบูรณ์นะครับผม ไม้ใหญ่มากครับผม อากาศดีครับร่มเย็น เคลิงต้นไม้นี่แล้วก็จะเห็นวิวเขาขาดเลยนะครับ